เปิดสถิติหลังเกม U19 ชิงแชมป์โลก 2023 วอลเลย์บอลหญิงไทย สู้ได้สูสีแต่แพ้ 3 เซตรวด เพราะเกมบล็อกล้วนๆ วันที่ 3 สิงหาคม 66 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิง อายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ณ เมืองเซเกตประเทศฮังการีกลุ่ม C นัดที่ 2 ทีมชาติไทยพ่ายบัลแกเรีย 0-3 เซต 22-25 20-25 และ 20-25 โดยผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ ได้แก่วิกตอเรียโคเอวาของบัลแกเรียทำไป 16 คะแนนส่วนสูงสุดของไทยได้แก่ปภัชยาพลธรรมทำไป 14 คะแนน รองลงมาเป็นวริศราศรีทาเลิศทำไป 13 คะแนน สำหรับสถิติหลังเกมดังกล่าววอลเลย์บอลหญิงไทย U19 สู้ได้อย่างสูสีทั้งการทำแต้มจากเกมรุก การเสิร์ฟและคะแนนที่เสียจากความผิดพลาดของตัวเองแต่สิ่งที่สาวไทยเป็นรองบัลแกเรียแบบสุดกู่คือเกมบล็อกโดยตบสาวไทยบล็อกได้เพียง 2 คะแนน ขณะที่บัลแกเรียได้แต้มจากการบล็อกมากถึง 14 คะแนน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย U19 ปัจจุบันรั้งอันดับ 4 ของตารางมี 3 คะแนนจากชนะ 1 แพ้ 1 นัดต่อไปจะพบกับบราซิลวันที่ 3 สิงหาคมนี้เวลา 23:05 น.